แกงหน่อไม้น้ำปลาร้าคลุกเข่าค่ะ Yummy ไหมเดียสวัสดีค่ะ
Kyle.
อ๋อ Let's go in cool, Daddy. Come on. Whoa. Oh. <laughs>
Oh, good jump, Cookie. Good jump. You're a good trainer, April. Jump over, Cookie. Jump. Kyle.
Oh. Let's go in cool, Daddy. Come on. Whoa. Ooh, sunset. Look at sunset over there, my love. Go in, Cookie. Go in. Follow Daddy. Good girl.
Good girl.
ตะวันตกดินแล้วนะคะ อากาศเย็นเข้าบ้านเข้าบ้านจ้ะ เย็น พอเย็นตกเย็นมาอากาศเย็น พอถึงเที่ยงก็อากาศดีค่ะ
See what you did today after school?
What is this?
Huh? What do you think? Can you do it? Can you control yourself?
Bushy?
Can you control yourself?
This has a weird, weird
กุกกี้เห็นพี่สาวมา
Can you control yourself?
One drop.
Thank you, my love.
Mommy, there, rub, rub your hands.
What you doing, my love?
Making bracelets.
Oh.
I'm gonna cut this much.
Okay, lovey. Good job.
I'm gonna tie it.
ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำมาก
I only did it one time.
โอเค darling, sweetheart, anything fun. เตรียมหน่อไม้แกงค่ะเพื่อนๆค่ะ หน่อไม้แม่บ้านเรียบร้อยค่ะแม่บ้านเอาไปต้มยี่สิบนาทีนะคะ ต้มออกแล้วก็เครื่องแกงแม่บ้านตำเรียบร้อยเนี่ยก็เครื่องค่ะ อาจจะบ่สวย เพราะว่าไม่ได้สดเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็จะเอาหน่อไม้ที่เราต้มลงไปในเครื่องแกงน้ำยานางของเราเลยค่ะ แกงง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แกงง่ายๆสไตล์อีสานบ้านแม่ปางเนี่ยค่ะ ใส่บวบฝรั่งใส่ต้นหอมใส่อ่าใบอันนี้เหี่ยวมากเลย <laughs> เหี่ยวมากเลย นี่แหละค่ะชีวิตอยู่ในเมืองนอกเนาะเหี่ยวปานใดก็ใส่ก็กินค่ะ เพราะว่าอากาศนอกบ้านหนาวปลูกเองบ่ได้แม่บ้านซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้มันเลยเฉาค่ะ อืมหอมหอมเดือดแล้วแม่บ้านจะเอาบวบลงบ้านเอาบวบลงเลยนะคะ เอาบวบลงเอาผักลงเนาะค่ะเนาะ ผักบ่งาม <laughs> โอ้ยตาลิตน ตาลิตน น่าสงสารจังเลย ชีวิตในต่างแดนผัก ผักที่เฉามากเลย แต่ก็หอมค่ะ หอมค่ะเพื่อนๆค่ะ หอมมาก เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บมากค่ะ น้ำข้นๆเลยค่ะ แซ่บมากค่ะ อือหือ เสิร์ฟกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ แต่แม่บ้านบ่กินข้าวเหนียววันนี้แม่บ้านไดเอทค่ะ กินข้าวสวยเอาค่ะ อืม หอมน้ำข้นมาก เรียบร้อยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลย หมูค่ะ ใส่แต่หน่อไม้กับบวบฝรั่งอย่างเดียว อืม เสิร์ฟร้อนๆเลยค่ะ อืม เห็นไหม เดี๋ยวแม่บ้านไปนั่งกินอาหารก่อนนะคะนะ อาหารแกงหน่อไม้ก่อนค่ะ อาหารเที่ยงค่ะ อืม ตาแซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตาแซ่บบ่ ข้าวสวย ว้าว good job my dear. Wow good job. นารินทำอะไรแขนนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูสิวแม่ปาง สิวสาวขึ้น Very beautiful, my love. เล่นของกระจุยกระจาย นอนสบายเลยทีนี้ดู เออ ให้กว่าเด็กน้อยน้องมาก็ได้
This is not cutting.
Let's see, my dear. ตั้งใจเฮ็ดตั้งใจทำมาก
I only did it one time.
Okay, darling, sweetheart, anything fun? What you doing, Cookie? Huh? น้องณลินอ่านหนังสือ ก่อนจะเล่นได้อะหลังเลิกเรียน เอ้า ฝนลงเม็ดแหละ เอ้า ฝนลงเม็ด ฝนตกกุกกี้เอ้ย ฝนตก ขนออกมาของเล่นนะ ขนออกมาอ่าฮะ ขนออกมา ให้แม่เก็บ อืม คือกันกับเอื้อยนะ แต่ละวันจะประมาณนี้เลยค่ะ สองพี่น้องเนี่ย ฝนตก ให้น้องหมามาเข้าห้องน้ำ ออกไปคนเดียวไป Hurry up girl hurry hurry Cookie hurry ฝนลงมิดเฉยเลย สปริงแล้วนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ สปริงแล้วค่ะ เข้านาสปริงแล้วค่ะ เนี่ยนาสปริงก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
Riding the dog?
See wet darling raining out let mommy see darling นารินทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ กำไรแขน ดูน้องมาขนของเล่นออกมา เนี่ย อ่านหนังสือแล้วก็เล่นได้นะคะ ดูเกมได้ค่ะทีนี้ ชีวิตหลังเลิกเรียน อ่านหนังสือแล้วก็ได้เล่นตามใจชอบค่ะ อ่านหนังสือทำการบ้าน เรียบร้อย free time เล่นได้ จับแท็บเล็ตได้ เข้าคอมพิวเตอร์ได้ ไรนาริน โอ้ กินปลาล่า กินปลาล่า มามาค่ะ กินแกงหน่อไม้ สปริงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันแรกของสปริงค่ะ อืม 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 ร้อน กินปลาล่านี่ อื้อหือ กระหึ่มเลยค่ะ กินปลาล่า อร่อยมากเลย อืม แซ่บ ขนาดหน่อไม้บ่สดนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าได้หน่อไม้สดตามบ้านเฮานี่ อื้อหือ สุดยอดเลยล่ะค่ะ